เกียรติคุณลูกเสือไทยแผ่ไปทั่วสากลลูกเสือไทยทุกคนต้องรักษา มุ่งทำดียืนยันตามคำมั่นสัญญาด้วยศรัทธาสามัคคีมีน้ำใจ มาเถอะเรา มัวช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่ไม้ข้างหน้ามาเถอะเรา มัวช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่ไม้ข้างหน้าอยู่กันคนละกองก็เป็นพี่น้องกันมีความรู้สู้งานไม่หวั่นไหว มีวินัยใจเย็นเป็นมิตรคนทั่วไปอยู่แห่งไหนสุขสนุกทุกเวลา มาเถอะเรา มัวช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่ไม้ข้างหน้าอยู่กันคนละกองก็เป็นพี่น้องกันมีความรู้สู้งานไม่หวั่นไหว มีวินัยใจเย็นเป็นมิตรคนทั่วไปอยู่แห่งไหนสุขสนุกทุกเวลา
สวัสดีครับพี่น้องลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับวันนี้มาพบกับผู้กำกับขวัญชัยอีกรายวิชาหนึ่งซึ่งเป็นรายวิชาถือว่าสำคัญมาก ในยุค โลกปัจจุบันหรือในประเทศชาติของเราที่ต้องการคำว่า leader หรือผู้นำ นะครับหรือผู้นำผู้นำจะเป็นอย่างไรผู้นำจะต้องทำอะไรผู้นำต้องใช้อำนาจหรือเปล่าผู้นำต้องใช้บารมีหรือเปล่าหรือว่าผู้นำจะต้องเป็นคนสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวให้กับเรา แล้วเราจะต้องตามผู้นำทุกๆเรื่องหรือไม่ หรือว่าเราจะต้องออกความเห็นกับผู้นำทุกเรื่องหรือไม่หรือว่าเราจะต้อง ฟังผู้นำอย่างเดียวไปพบกับความหมายคำว่าผู้นำกับผู้กำกับได้ครับ ครับพวกเราครับเรามา ให้ความหมายคำว่าผู้นำนะครับความหมายของคำว่าผู้นำก็คือ ตำแหน่งที่แต่งตั้ง ขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งสมมุตินะครับสมมุติก็คือผู้นำประเทศนะตอนนี้ผู้นำประเทศของเราก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีอันนี้คือผู้นำประเทศนะครับสอง ผู้นำระดับจังหวัด ผู้นำระดับจังหวัดก็คือใครครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดของทุกจังหวัดอ่าต่อไปครับจะเป็นผู้นำระดับเขต ระดับเขตก็คือใครครับระดับเขตคือเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตหนึ่งก็คือรวมประมาณ สี่ห้า จังหวัดอยู่ในเขตหนึ่งสมมุติว่าครูจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเขตหนึ่ง จังหวัดที่อยู่ในเขตหนึ่งคืออะไรครับสระบุรี อยุธยาลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองห้าจังหวัดนี้คือเขตหนึ่งแล้วก็จะมีผู้นำของเขต ก็คือการทำงานที่ให้เล็กลง จากระดับประเทศมาระดับ เขตแล้วก็มาระดับจังหวัดต่อจากจังหวัดก็จะเป็นอะไรครับต่อจากจังหวัดก็จะเป็นอำเภอนะครับสมัยก่อนมีกิ่งนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีละจะเป็นอำเภอนะครับก็จะมีนายอำเภอปลัดอำเภอต่อจากอำเภอเป็นอะไรครับ เป็นอบต อบตควบคุมตำบลทั้งหมดเลยนะครับอบต อบตอบจก็จะมีบทบาทนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ย มีบทบาทมากเขตใดเขตหนึ่งหรืออำเภอใดอำเภอหนึ่งนั้นที่มีปัญหาซึ่งตอนนี้ปัญหาที่ มีอยู่ตอนนี้นะครับนะวันนี้ เป็นวัน พุธนะครับเป็นวันพุธซึ่ง มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการก็ต้องใช้ ผู้ว่าของจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้นำเห็นไหมครับเป็นผู้นำนะเดี๋ยวครูจะย่อไปเรื่อยๆนะครับลูกนะเป็นผู้นำจากผู้นำต้องเป็นใครครับ เป็นนายก อบต นะนายกอบตจะต้องเป็นคนสั่งการต่อจากผู้นำเพื่อให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสงบได้นะครับตอนนี้มีการระเบิดของสารพิษนะครับที่อำเภอบางพลีนะตอนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงละก็จะเป็นการทำงานนะครับคนทำงานเป็นใครครับคนทำงานงานก็จะเป็นนักผจญเพลิงนักนักอะไรครับนักดับเพลิงแล้วก็คนที่ดูแล เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของอที่พักของผู้ประสบภัยนะประสบภัยนะครับประสบภัยอัคคีภัย วาตภัยไม่เหมือนกันนะครับแต่ละอย่างก็จะทำงานเป็นระบบระบบนี่คือการทำงานแบบผู้นำเพราะงั้นคำว่าผู้นำไม่ใช่จะต้องชี้นิ้วอย่างเดียวจริงๆแล้วความหมายคำว่าผู้นำผู้นำคือคนรับใช้ นะครับคือคนรับใช้ สังเกตได้เลยว่า ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะไรแล้วแต่เนี่ยนายกจะต้องรับผิดชอบเป็นลำดับแรกต่อมาก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะก็จะไล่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 งานเพราะงั้นคำว่าผู้นำผู้นำไม่ได้อยู่บนหอคอยงาช้างอย่างเดียวผู้นำจะต้องเป็นคนที่ลงพื้นที่และก็ทำงานนะครับแต่ถ้าในระบบของ ลูกเสือ ระบบของลูกเสือคำว่าผู้นำจะมาจากการอบรมก่อนเลยคืออะไรครับอบรมนายหมู่หรือหัวหน้าหมู่นายหมู่นายหมู่จะใช้กับลูกเสือ หัวหน้าหมู่จะใช้กับเนตรนารีไม่เหมือนกันนะครับนะพวกเราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับผู้นำ มาจากการเลือก นะมาจากการเลือกของหมู่นั้นๆที่คุณครูได้แบ่งหมู่ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่ของพระเจ้าตากสิน พระนารายณ์มหาราชหรือหมู่นกนางนวลนะนกนางแอ่นอย่างเงี้ยพอแบ่งเรียบร้อยปุ๊บก็จะต้องคัด นายหมู่หนึ่งคนหรือหัวหน้าหมู่หนึ่งคนนั้นเข้าอบรมการเป็นผู้นำซึ่ง โรงเรียนเราเนี่ยได้ทำมาเป็นประจำละไม่ว่าจะเป็นของ สามัญก็คือป สี่ แล้วก็ของสามัญรุ่นใหญ่ก็คือม หนึ่ง นะครับที่จะต้องเข้าอบรมผู้นำในการอบรมผู้นำนั้นจะต้องรู้ในเรื่องของหนึ่งเลยระเบียบแถวนะครับสองวินัยความเป็นระเบียบสาม การมีจิตอาสาหรือจิตสาธารณะนะครับในการช่วยเหลือคนอื่นเพราะว่าคำว่าผู้นำคือคนรับใช้นะเมื่ออบรมนายหมู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งนะครับเข้าเป็นนายหมู่ ของแต่ละหมู่นะครับโดยการ รับ เข้าประจำกองเข้าประจำกองถือว่าการเป็นการอบรมผู้นำนะครับเพื่อให้พวกเรานั้นได้ทบทวนคำปฏิญาณทั้งสามข้อนะแล้วก็จะเป็นลูกเสือเต็มตัวแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการประดับบ่าประดับบ่าของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ในเทอมที่สองนั่นหมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำ นะผู้นำเพราะว่า คติพจน์ของ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ก็คือการมองไกลนะครับคติพจน์ของสามัญรุ่นใหญ่คือการมองไกลการมองไกลก็คือการมองแบบเป็นการเป็นผู้นำนั่นเองนะครับครูจะย้ำคำว่าผู้นำกับเราบ่อยๆนะครับหลังจากที่อบรมนายหมู่เรียบร้อยแล้ว นะหลังจากนั้นหนึ่งเทอมจะต้องมีการประชุมนายหมู่ ประชุมนายหมู่เพื่อหาผู้นำอีก หาทำไมสมมติว่า เทอมหน้าจะมีการเข้าค่ายหรืออยู่ค่ายพักแรม เราก็ต้องมีการประชุมนายหมู่เมื่อประชุมนายหมู่แล้วเนี่ยก็จะมีประธาน มีเลขา นะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาที่ปรึกษาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้คุณครูบาอาจารย์หรือผู้กำกับนะครับที่อยู่ในระดับชั้นนั้นมารับฟังคำการประชุมนะครับเพื่อหา แนวทางที่จะเดิน ไปการไปเข้าค่ายนะไปเข้าค่ายสมมติว่ามีทั้งหมดสี่หมู่นะมีทั้งหมดสี่หมู่นะสี่หมู่ก็จะเอานายหมู่ทั้งสี่หมู่เนี่ยมาทำการประชุมนายหมู่นะสมมุติว่า นายสมหมายนะครับนายสมหมายเนี่ยได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธาน ให้เป็นประธานในการ แจกจ่ายงานแจกจ่ายงานให้กับหมู่ทั้งสี่หมู่ก็จะมีการประชุม ประธาน ประธานกับเลขาเลขาก็จะเป็นคนพูดอย่างเดียวเลยนะครับจะเป็นคนพูดแล้วก็จะโยนเรื่องให้กับสี่หมู่ทั้งสี่หมู่นั้นเป็นคนออกความคิดเห็นหรือเสนอแนะ สมหมาย จะต้องใช้คำพูดให้น้อยที่สุดเพราะว่าสมหมายเป็นผู้นำ ผู้นำมีหน้าที่ ให้ความคิดเห็นกับเสนอแนะ ที่ปรึกษามีหน้าที่เห็นชอบกับระงับเห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วการประชุมในหมู่นั้นเป็นการประชุมผู้นำเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันสมมุติว่า ท่านที่ปรึกษาเนี่ยเรียกสมหมายไป เพื่อให้มอบนโยบายในการหาค่ายแล้วก็จัดการอยู่ค่ายพักแรมของระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับซึ่งสมหมายเองอยู่ในม สาม ก็จะเรียกน้องๆระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง นั้นมาเข้าประชุมซึ่งจะเป็นหมู่อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะถามว่าเราควรจะไป จังหวัดไหน แล้วก็กิจกรรมที่มีนี้เราจะทำอย่างไรแค่นั้นนี่คือการโยนคำถามให้กับผู้ที่เข้ารับการประชุมไม่ใช่ว่า สมหมายเป็นประธานสมหมายจัดการเลยว่าหมู่พระเจ้าตากสินมหาราชไปทำนี่นะหมู่เอกาทศรสไปทำนี่นะหมู่นกนางแอ่นไปทำนี่นะหมู่นกนางนวลไปทำนี่นะอย่างนี้ถือว่าเป็น เป็นการใช้คำว่าผู้นำที่ผิดวิธีผู้นำจะต้องมีอยู่สามวงด้วยกันนะครับมีสามแนวทางด้วยกันคือผู้นำอยู่กลาง ทางขวาก็คือบุคคล บุคคลก็คือคนต่างๆที่เราจะต้องสามารถเรียกเขามาใช้ได้ ทางล่าง งับข้างล่างก็คือระบบกลุ่มกองที่สามารถควบคุมกลุ่มกองได้ พอไปทางซ้าย ก็คืองานต่างๆที่เราจะต้องมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องของวิชาการงานผจญภัยงานกิจกรรมและงานแคมป์ไฟก็จะอยู่ในด้าน ทางซ้าย จำไว้นะครับทางขวานะครับบุคคล ด้านล่าง ด้านล่างเป็นนะครับกลุ่มกอง ด้านซ้าย ก็จะเป็นเรื่องของงานวิชาการกิจกรรมงานแคมป์ไฟจะทำให้ งานนั้นบรรลุได้จะต้องหนึ่งเลยมีผู้นำนะครับสมมุติครูยกตัวอย่างเมื่อสองปีที่ผ่านมาเรื่องของการติดไปในถ้ำขุนน้ำนางนอนพวกเราคงจำได้ไหมครับ เขาอยู่ได้ถึง สิบสี่ สิบห้า วันเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีผู้นำนะครับเพราะว่าเขามีผู้นำเพราะฉะนั้นพอเรามีผู้นำแล้วก็มีผู้ตามเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้แต่ถ้ามีผู้นำและมีผู้ขัด จะไปไม่ได้เพราะงั้นผู้นำจะต้องมีทั้งพระเดชพระคุณนะครับไม่ใช่ว่าผู้นำมีหน้าที่สั่ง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 แล้วก็เอาความคิดของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแล้วก็ไปรายงาน คนที่อยู่เหนือกว่าอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่ผู้นำในในกิจการลูกเสือนั้นคำว่าผู้นำคือคนรับใช้คนที่มีจิตอาสาก็คือผู้นำคนที่ไปเป่าจราจรไปช่วยน้องยกกระเป๋าก็เป็นผู้นำคนที่ ช่วยน้องดูแลความสะอาดในหอประชุมหลังทานอาหารเสร็จก็ถือว่าเป็นผู้นำ นะครับเพราะนั้นคำว่าผู้นำคือ คนรับใช้ครับเดี๋ยวเรามา เรียนรู้เรื่องของคติธรรมหลังจากคำว่าผู้นำครับตอนนี้ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับพวกเราคงได้ คำนิยามคำว่าผู้นำไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจบวันนี้คุณครู จะเล่าเรื่องการเดาใจให้กับพวกเราเรื่องหนึ่งนะครับให้พวกเรานั้นได้เดาใจไปพร้อมๆกันเพราะว่าการเดาใจนั้นเป็นการสื่อความหมาย ระยะแรกที่เราจะต่อยอดการเป็นผู้นำ นะครับสมมติว่า เราเดินเข้าไปในป่าเดินเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งเจอถ้ำถ้ำหนึ่งหน้าถ้ำนะมีเทียนเต็มเลยมีเทียนหลายแท่งหลายด้ามเต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะเป็นผู้นำ เราควรจะหยิบเทียนเข้าไปในถ้ำ เท่าไหร่อ่าหนึ่งสองสามสี่พอหลังจากนั้นแล้วเดินเข้าไปเดินเข้าไปไปเจอฤาษีไปเจอฤาษี ฤาษีถามว่าท่านจะเดินไปไหนหรือ บอกว่า เราจะเดินไปที่ปากถ้ำอีกฝั่งหนึ่ง ฤาษีถามว่าเอ้าเดินมาเนี่ยไม่เห็นเหรอว่า มันมีทองกองเยอะแยะไปหมดเลย นะกองเยอะแยะไปหมดเลย ไม่กลับไปเอาเหรอ ถ้าเราเป็นผู้นำเราจะกลับไปเอาไหมอ่า หลังจากเดินออกมาปุ๊บ มาเจอป่าป่าทึบป่าทึบก็คือป่าที่จะต้องมีสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายสิงโตอะไรก็แต่นะครับสัตว์ดุสัตว์ดุร้ายแหละนะ เราอยากพบ สัตว์ ชนิดใดเป็นชนิดแรกถ้าเราเป็นผู้นำอ่า นะอันนี้เป็นการเดาใจในชีวิตของเราเลยนะลูกนะครับหลังจากนั้นเราเดินไปไปเจอป่าเบญจพรรณ ป่าเบญจพรรณเนี่ยเป็นป่าที่มี สัตว์สวยๆงามๆไม่ว่าจะเป็นกวางเป็นผีเสื้อ สัตว์ที่อยู่ในขั้นตัวเล็กกับตัวกลางก็แล้วกันนะครับเราอยากเจออะไรเป็นตัวแรกกระต่ายก็ได้นะผึ้งก็ได้ ผีเสื้อก็ได้อยู่ใน สัตว์จำพวกสวยงามอยากเจออะไรหลังจากออกจาก ป่าเบญจพรรณแล้วไปเจอแม่น้ำ ไปเจอแม่น้ำ มีสามทางให้เราเลือกเราจะไปยังไงถ้าเราเป็นผู้นำอย่างแรกเลยหนึ่ง ว่ายข้ามไปเลย ว่ายเนี่ยไม่รู้ละแม่น้ำกว้างขนาดไหนว่ายข้ามไปสองเดินหาสะพาน เดินหาสะพานข้ามไป สาม เดินหาเรือ เดินหาเรือรับจ้าง ข้ามไป สมมติว่าเราข้ามไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่ายเองก็แล้วแต่ เดินหาสะพานก็แล้วแต่เดินหาคนพายเรือข้ามไปก็แล้วแต่ ไปเจอโอ่งน้ำสามโอ่ง ในสามโอ่งนั้นมีปริมาณน้ำไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันโอ่งแรกนั้นมีน้ำเต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเปี่ยมโอ่งปากโอ่งเลยนะโอ่งที่สอง มีน้ำครึ่งหนึ่งมีน้ำครึ่งโอ่ง โอ่งที่สามมีน้ำอยู่ นิดเดียวนะครับเกือบถึงก้นโอ่งเลย เราจะเลือกกินน้ำโอ่งไหนถ้าเราอยากเป็นผู้นำ นะครับนะ หลังจากนั้นเดิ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 นไปอีกโอ้โหไปเจอบ้านหลังใหญ่มาก ไปเจอบ้านหลังใหญ่มาก ในบ้านเนี่ย ปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้ ปิดหน้าต่างไว้ เราคิดว่า เราจะเข้าไปในบ้านหลังนี้ด้วยวิธีไหน จะเข้าทาง หน้าต่าง หรือว่าจะเข้าทาง ประตู สมมติว่า เราเลือกแล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือประตูเนี่ยเข้าไปละไปเจองู นะไปเจองูงูนี่เนี่ยงูเนี่ยอยู่ที่หน้าต่างตัวหนึ่งอยู่ที่ประตูตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ที่บนคานตัวหนึ่ง เราจะ ไล่งูตัวไหนก่อน เราจะไล่งูตัวไหนก่อนนะครับเอาละครับ การเป็นผู้นำนั้นเป็นง่ายแต่ปฏิบัติยากนะแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้อง ลำบากสำหรับพวกเราชาวลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับก็ขอให้พวกเรานั้นนำคติตัวเนี้ยลองแล้วก็ลองไปกลั่นกรองดูว่าเราต้องการจะเป็นอย่างไรจะทำอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดนะมีโอกาสนะพิมพ์คำเฉลยมาได้ พิมพ์คำเฉลยได้หรือถ้าเปิดเทอมหลังจากโควิดหายมาแล้วเนี่ยมาถามว่าเราเดาว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วครูจะบอกว่าคำพวกนี้มันสามารถเป็นผู้นำได้ไหมครับในการเสนอแนะ การเป็นผู้นำนั้น ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ